ครับสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆ พี่น้องครับเป็นจังไดน้อฝนฟ้าอากาศ ทางใต้ทางต่ำทางภาคเหนือ ทางภาคกลางพี่น้องนะครับ ทางภาคอีสานพี่น้องเอ้ยตกเบิดมือเบิดคืนเบิดวันพี่น้องเอ้ยมันตกคักตกแน่ นะครับตกคัก นะครับ ตกลิ้น ตกบ่เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็ค่อยพี่น้องเอ้ยอ่ะอากาศก็เย็นดีพี่น้อง อากาศเย็นดีนะครับอ่ะขอให้รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ FC พ่อใจดีนะครับให้รักษาสุขภาพร่างกายนะครับจักหน่อยหวัดจักหน่อยจักเป็นหยังเป็นหยังแบบพี่น้องอากาศมันเปลี่ยนเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับลาวพัฒนาผลที่ออกมากะ คงสิทราบกันทั่วหน้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าแนวทางออกหยัง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตาม7สำนัก7อาจารย์ ลาวพัฒนาครับกับปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับปู่สอนงวดที่ผ่านมาบ่ได้ส่งเข้าประกวดบ่ได้ส่งเข้าทำการแสดงพี่น้องนะครับเนาะ งวดนี้พร้อมแล้ว บ่ว่าสิว่าไทยบ่ว่าสิว่าลาวพี่น้อง รัฐบาลไทยก็ลงให้เรียบร้อยแล้วให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อเบิ่งแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกสำนักให้นำแนวกันแล้วกันพี่น้องนะครับขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอให้พี่ให้น้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อถ้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับไปใส่วันที่ กันก่อนคอยมาติดตามแนวทางของปู่สอนพี่น้องวันที่1เด้อพี่น้องเด้อ วันที่1กันยาพี่น้องนะครับ1กันยาเด้อ1กันยาพี่น้อง นะครับ1กันยา นะครับ นะครับ1กันยานะครับ1กันยา25นะครับ68พี่น้อง นะครับ1กันยา2568ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่สอนเด้อ ลาวพัฒนาโอ้ มือก็แข็งละให้ปากกาก็ได้พี่น้องเอ้ยจะได้กด ลาวพัฒนาปู่สอน ก็สิกดย้อนอย่างพี่น้องนะครับมือมันบ่ค่อยออกเติมไปแล้วก็แล้วคือเก่า ปู่สอนพี่น้องนะครับ ปู่สอน วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างตัวใดของปู่สอน วิ่ง บน ล่าง นะครับวิ่งบนล่าง พี่น้อง วิ่งบนล่างปู่สอนคือหยังพี่น้อง โอ้ปู่สอนคือมาโหดแต่ปะ ปู่สอนวิ่งไปที่ศูนย์เม็ดเดียวแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์บ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้องนะครับไม่เยอะนะครับแค่คู่เดียว หางเดียว3ตัวหางเดียวเท่านั้นพี่น้องนะครับ3ตัวหางเดียวเท่านั้นเด้อบ่ได้หลายคู่บ่ได้หลายหางนะครับมีแค่นั้นนะครับแต่มาตัดเล่นพี่น้องนะครับแต่มาตัดเล่นเด้อ เพราะว่าถ้าบ่ตัดพี่น้องก็สิบ่ตัดแล้วมันสิเสียความรู้สึกพี่น้องนะครับเนาะ พอใจดีก็จำเป็นก็ต้องตัดให้พี่น้องนะครับเนาะแล้วแต่พี่แต่น้องสิตัดสินใจเอาขั้นตัดให้แล้ว นะครับถ้าบ่มักก็บ่ตัดพี่น้องนะครับ พอใจดีก็ทำดีที่สุดถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ ผู้บางคนเพิ่นฟันให้แล้วก็เอาแต่โตฟันพี่น้องโตกันผัดบ่เอาจังซี่นะพอใจดีก็ต้องป้องกันไว้ให้นะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ แนวทางของปูนี่ไว้ใจได้เด้อพี่น้องเด้อไว้ใจได้เด้อพี่น้องนะครับไว้ใจได้นะครับ อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าปล่อยพี่น้องนะครับ อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าปล่อยเด้อพี่น้องไว้ใจได้อยู่เด้อนะครับ เดี๋ยวของปูจับคู่โตใดพี่น้อง ปู่สิจับคู่หยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับสำหรับแนวทางของปู่สอน นะครับเนาะนะครับ สำหรับแนวทางปู่สอนพี่น้องนะครับเนาะ เพิ่นก็วิ่งศูนย์ให้แล้วพี่น้อง มาบ่มาเข้าบ่เข้าอยู่กับตำราเพิ่นพี่น้องนะครับอยู่กับตำราเด้อพี่น้องครับผม อยู่กับตำราเพิ่น นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีครูบาอาจารย์เด้อ นะครับชุดพี่น้องชุด3ตัวและ2ตัวนะครับ ชุด3ตัว ชุด3ตัว นะครับ ชุดกัน นะครับชุดกัน นะครับ ของปู่ สอนพี่น้องมีหยังไปเบิ่งกัน ชุด3ตัว2 0 1พี่น้อง นะครับ2ตัว0 1พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องตัวกัน ตัวกันตัวกันพี่น้อง21 20 21พี่น้อง2 0 2 1พี่น้อง นี่คือตัวกันของปู่สอนพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือแนวทางเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องพอใจดีเอานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าหรือหลุดอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อ ชอบไม่ชอบนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้อง นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนี่ยพี่น้องเอ๋ยไว้ใจได้นะครับ7สำนัก7อาจารย์เนี่ยบอกได้เลย ไว้ใจได้พี่น้องนะครับเนาะ นะครับไว้ใจได้ เดี๋ยวพ่อใจดี สิ พิจารณาแนวทางดีๆพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องมั่นใจคักๆพี่น้อง มันจะได้จัดหนักๆกัน นะครับเนาะ ต่อไปนี้พ่อใจดีจะให้ชุดเต็มพี่น้องนะครับเนาะชุดฟันจะอยู่ในช่อง พ่อใจดีส่วนตัว นะครับ ชุดฟัน เนาะชุด นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเอาก็แล้วกันนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีใส่ชุดเต็มคันว่าชุดเต็มก็รอดยากอยู่หรอกพี่น้องชุดเต็มนะครับเนาะรอดยาก นะพี่น้องรอดยากอยู่เด้อชุดเต็ม นะครับ เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องวันที่1กันยา2568ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างศูนย์พี่น้องชุด3ตัว201ฟันธง01พี่น้องชุดกัน2021พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ